ผมสวย อยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์
คนท้องที่ไหนล่ะ เขาอะมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์
เรเข้ามาเลยจ้า ประกาศรับสมัครเชียร์ลีดเดอร์หน้าใหม่ของชมรมจ้า
สวัสดีค่ะป้าแจ็คกี้
สวัสดีจ้า
หนูจะมาเอาใบสมัคร
ใบสมัครเชียร์ลีดเดอร์ใช่ไหมจ๊ะ นี่จ้ะ เอาไปกรอกใบสมัครเลยนะ ตรงนี้รายละเอียดอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ไปได้เลยจ้ะ แล้วเจอกันนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มาเอาใบสมัครค่ะ
เฮ้ยนี่ แล้วก็กรอกรายละเอียดตรงนี้ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
มาเอาใบสมัครค่ะ
ไม่ทราบว่า มาผิดชมรมหรือเปล่าคะ
ไม่ผิดค่ะ มาสมัครเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ
งั้นก็กรอกรายละเอียดตามนี้เลยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีจ้ะ ตายแล้วเผลอแป๊บเดียวใบสมัครก็หมดซะแล้วอ่ะโอ้
กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้ และกดกระดิ่งด้วยนะ ว้าว นี่เราอะจะต้องเป็นกรรมการในการคัด
คัดตัวผู้เข้าแข่งขันเชียร์ลีด
เชียร์ลีดเดอร์
ไปกันเถอะ
ใช่
เชียร์ลีดเดอร์ ผมสวย อยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4
ไปคัดเลือกตัวแทนกันดีกว่า ปีนี้ใครจะเข้ารอบนะ
นั่นนะสิฉันว่าตื่นเต้นมากเลย
เอาล่ะ ผู้เข้าแข่งขันทุกคน เนื่องจากว่าพวกเราสองคนเนี้ยเป็นนักเชียร์ลีดเดอร์แห่งประเทศไทยนะคะ
ในปีนี้เราน่ะคัดเลือกมาเหลือแค่3คน พวกเธอทั้ง3คนเนี่ยจะต้องโชว์ฝีไม้ลายมือให้พวกเราเห็นว่าเธอเนี่ยเหมาะสม
มีความสามารถอะไรด้วย
การเป็นเชียร์ลีดเดอร์ หรือไม่ เย้ งั้น รอบนี้จะให้ทุกคนโชว์ความสามารถพิเศษของแต่ละคนเริ่มจาก เบนนี่จ้ะ
เวลี่ค่ะ 1 2 3 4 6 7 8 9
ต่อไป น้องกิฟซี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ราม กำมือขึ้นแล้วหมุนสูงขึ้นไปมาจากแขนขึ้นและลงเก็บกด จบค่ะ คนนี้มีแววนะแจ็คกี้
นั่นน่ะสิ ฉันว่านะ อาจจะเป็นมือทองรุ่นต่อไปของเราก็ได้
โอเคคนต่อไปดีกว่าอ้าวคนต่อไป
คนต่อไปจ้ะ
โกโกวาโกชิเกสุมิกาโกวาโกชิเกโกโกวา โอ้ น้ำอะไร เราขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
วิ่งไปไหนอ่ะอ้าว
ฉันว่านะ
แย่แล้วอ่ะ
ตามไปดูหน่อยดีกว่า
เราเป็นอะไรของเรานะ น้ำอะไรอ่ะทำไมไหลเต็มเลย ไปแข่งเชียร์ลีดเดอร์ต่อดีกว่า
นี่เธอเป็นอะไรอ่ะ ท้องไม่ใช่เหรอแล้วจะมาคัดเชียร์ลีดเดอร์ได้ยังไงอ่ะ แล้วถ้าฉี่เหรอหรือน้ำอะไรอ่ะ
น้ำอะไรก็ไม่รู้
นี่ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
หี แบบนี้เหรอจะมาคัดตัวเชียร์ลีดเดอร์อ่ะ
คนท้องอ่ะจะมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์
ก็ขอให้โชคดีนะจ๊ะ
คนท้องที่ไหนล่ะเขาอ่ะมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์ ตอนเนี้ยน้ำคร่ำเธอแตกกระจายหมดแล้วนี่ถ้าเธอ ไหวเธอก็ไปนะแต่ถ้าเธอไม่ไหวอ่ะอย่าลืมนะ1669นะเจ้า
แต่ผมสวยอยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์จะทำให้ได้เลยคอยดู
เอาล่ะตอนนี้นะคะเป็นรอบที่สองที่เราอ่ะจะคัดเลือก
ใช่ค่ะรอบนี้จะทดสอบความยืดหยุ่นของร่างกายค่ะ
โอเคผู้เข้าแข่งขันคะพร้อมหรือยังคะอ่ะขอเชิญน้องกิฟซี่ค่ะ พร้อมค่ะ3 4ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
โอเคงั้นอ่ะต่อไปก็จะเป็นน้องเบนนี่นะคะ
เบนนี่พร้อมเบนนี่พร้อม3 4 5
มันท่าน้อยไปอ่ะ
ใช่
โอเคจ้ะ
ก็ดีจ้ะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วไงเนี่ยที่มันท้องอ่ะ
ใจมันหืดใจมันสู้จริงๆ
นี่ ถ้าไม่ไหวอ่ะก็ยอมแพ้ก็ได้เลยจ้ะ
3 2 1 go go
เอาพอแล้วพอแล้วพอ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  อะไรเนี่ย
ทำไมแผ่นดินไหวอ่ะ น่ากลัวมากโอเครอบต่อไป
เหนื่อย ทำไมมันวิ่งไวกว่าเราเนี่ย ใครจะเข้าเส้นชัยก่อนอะ
นั่นน่ะสิ
สมรรถภาพขาใครดีที่สุด
เฮ้ยนั่นไงมาแล้ว
เย้ ฉันชนะ
เฮ้ย เก่งมากเอ้าแล้วเธอสองคนอะทำไมไม่ฝึกกล้ามขาดีๆล่ะ งั้นอะไปฟังผลกันป่ะ เอาละค่ะผู้เข้าแข่งขันทุกคนคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มการประกาศผลเลยค่ะคุณแจ็คกี้
คนแรกเลยค่ะ
เฮ้ยเธอใครจะได้อ่ะฉันต้องได้แน่ๆ
โอ้ยนั่นสิฉันก็ต้องได้
ได้แก่
ได้แก่
น้องกิฟซี่ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องได้แน่ๆ
และคนต่อไป คนที่สอง
ได้แก่
ดีแก่
ได้แก่
ได้
น้อง เบนนี่ค่ะ
เธอไม่มีทางได้หรอก
ใช่ใครเขาจะรับคนท้องมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์ล่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
สู้พวกฉันไม่ได้หรอก
โอเคค่ะสำหรับการคัดเลือกแค่นี้วันนี้เราก็พอแค่นี้นะคะเพราะเราได้ตัวแทนแล้ว
ส่วนเธออะเราอะ ทำไงดีอะแจ็คกี้
น่าแต่คนเราก็ไม่พอนะ
แต่มันท้องขนาดนั้นอะใครจะเอาเชียร์ลีดเดอร์ท้องแก่ล่ะเธอจะร้องไปอะ ฉันอะไม่สงสารเธอหรอก
เธอ ให้มันเถอะสงสารมันดูสิร้องไห้ใหญ่เลยอะเดี๋ยว เป็นอะไรขึ้นมาลูกในท้องมันเป็นยังไงล่ะจริงไหม
เอางั้นเหรอ ไม่ต้องร้องหรอกรับก็ได้ เย้ ถือว่าฉันน่ะทำบุญ
แล้วเจอกันจ้ะ
สุดท้ายเราก็ได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์
ฉันไม่ยอม
ได้ได้ยังไงเนี่ย
ฉันเกลียดเธอ
เชียร์ลีดเดอร์พร้อม
พร้อมพร้อมพร้อม 1 2 3 4 5 6 7 8ไป1 2 3 4 5 6 7 8
1 2
3 4 5 6 7 8เซตต่อไปเซตที่2จะยากขึ้นจำท่าดีๆนะ
เชียร์ลีดเดอร์พร้อมพร้อมเชียร์ลีดเดอร์พร้อมพร้อม
พร้อมพร้อมพร้อม
3 4
1 2 3 4
1
2 3 4 1 2หมุน3 4
เก็บมา โอ๊ย นี่ทำอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าทำอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะเขาผลักฉันอ่ะ โอ้ เจ็บ นี่ทำไมเธอทำแบบนี้อ่ะ
มันไส้เขาทำเราก่อน
ฉันเปล่านะก็เขาบอกว่าเธอทำเขาก่อน
เปล่า แกล้งฉันว่าอย่าเพิ่งมาเถียงกันเลยพาไปทำแผลก่อนดีกว่า
อะไรเนี่ย นี่ เธออะอยู่ร่วมทีมกับฉันไม่ได้หรอกฉันไม่รับเธอแล้ว
ไม่รับเราใช่ไหม
ไปกันเถอะ แจ็คกี้ขาฉัน
สมน้ำหน้าไม่รับเราดีนะ
A few moments later.
Chickypie ฉันโดนเย็บ10 เข็ม
โอ้ยหน้าเธอฉีกเลยใช่ไหม
ใช่
ส่วนฉันกระดูกหักสองซี่โอ้ ฉันกล้ามเนื้อฉีกขาดอ่ะโอ้ย ส่วนฉันอ่ะเขาเฝือกอ่ะโอ้ย
ดูสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
ฝากไว้ก่อนเถอะสังหารฉันฝากไว้ก่อนนะ